อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ วันนี้มาจัดชุดไล่เบานะครับ รุ่น Dc หนึ่งร้อยห้า นะครับ คันนี้อยู่ที่ตำบลโนนเต็งนะครับอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมานะครับ คันนี้งานค้างตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ มาทำให้ไม่ทันนะครับผม ก็เลยเพิ่งได้มีโอกาสได้เข้ามานะครับ พอดีเจ้าของรถแกว่างพอดีก็เลยโทรหา ให้เข้ามาทำนะครับ คันนี้รถสองฤดูกาลนะครับ สภาพก็ยังสวยอยู่ คันนี้ก็มาจัดชุดไล่เบาเช่นเคยนะครับ ยกฝาจัดฟันเกลียวดันทดสเตอร์นะครับ สเต็ปจวดอู่ช่างเทคนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นไปตัดฟันตู้นะครับ ด้านบน ด้านฝั่งนี้ก็กำลังจะเลาะคิ้ว เลาะคิ้วออเกอร์นะครับ อันนี้เป็นคิ้วเดิม เอาออกหมดเลยนะครับตัวนี้คิ้วเดิม ใส่เป็นคิ้วแบนนะครับผม อันนี้ฝาตู้ลูกค้าถอดวงเดือนออกนะครับ ก็ สูตรเราก็จะใส่วงเดือนคืนทุกตัวนะครับ จะไม่มีการถอดออกนะครับ เพราะว่าถ้าถอดออกเนี่ย ฟางจะออกเป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนใหญ่นะครับ ฟางไม่เรียงนะครับผม ตอนนี้ตัดฟันตู้อยู่ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจงานชุดไล่เบานะครับ สเต็ปจวดอู่ช่างเทคนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า เก้า หก สาม สาม ห้า นะครับผม สนใจจองคิวได้ครับผม ช่วงนี้คิวงานก็มีเรื่อยๆนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่พอได้ทำนะครับผม ถ้าว่าถ้าตัดสินใจจะทำแล้วก็โทรมาเลยนะครับ ไม่ต้องรอถึงใกล้ฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวถึงตอนนั้นเดี๋ยว คิวมันจะยาวแล้วทำไม่ทันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ รอชมคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ